ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมเอาพระบ้านมาโชว์นะครับ ที่ผมสะสมไว้ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ครับ องค์นี้ จะเป็นพระยอดขุนพล กุเจดีย์ห้ายอดเพชรบุรีนะฮะ หลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ นี่ครับ จะเป็นอีกหนึ่งองค์ เป็นเนื้อดินนะเก่าครับ แต่กุราวๆสองห้าหนึ่งห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ ถ้าพูดผิด หรือว่าประวัติผิดต้องขออภัยนะเพื่อนๆ พอดีผมก็เพิ่งดูประวัติมาทางอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆ เป็นยอดขุนพลยอดขุนพลรัศมีเนี่ยหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ครับทางด้านแคล้วคลาดเมตตาอยู่ยงคงกระพันนะ เป็นเนื้อดินเก่าอะเพื่อนๆ พิมพ์ยังสวยนะฮะนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมมีสะสมไว้ครับเพื่อนๆเขาว่าเขาเล่ากันว่ากุที่แตกนี่เจดีย์นี่โดนฟ้าผ่าแตกนะฮะ หรือว่าเจดีย์หักนะฮะ แล้วก็ค้นพบพระมีอยู่ใต้ฐานนะฮะ อันนี้เขาฟังเขาเล่ามานะเพื่อนๆ ก็ผิดถูกไงต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถดูประวัติทางอินเทอร์เน็ตได้นะเพื่อนๆ เผื่อผมพูดผิดอะไรไปนะฮะ เห็นว่ามีหลายพิมพ์อยู่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์พระล่วงนั่ง พระยอดขุนพลรัศมีอ่าครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ลึกกว่านี้ เพื่อนๆก็ไปดูประวัติทางอินเทอร์เน็ตได้เพื่อนๆ ถ้าผมเล่าไปมันก็จะยาวเยอะนะ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ